ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลขึ้นแขนขึ้นหลัก ขึ้นดักพังพอนนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นงานขึ้น ดักไก่ป่านะครับเนาะดักนกดักอีหลุ่ม คือ มักแบบใดชอบแบบใดสั่ง จอง ช่างบอลได้นะครับเนาะ ครับผมวันนี้ผมก็จะมาเว้าเรื่องว่า ขึ้นดักไก่ป่านะครับเนาะเป็น ความกว้างของบ่วงห้านิ้วครับ ห้านิ้วหรือห้านิ้วจุดสองจุดสามไปเนาะครับเนาะ บางทีมันก็ ประมาณนี้ครับ ก็เป็น รายละเอียดงานของ ช่างบอลก็คือ สายเมนโยงหลักนี่เป็น เชือกหนังถักครับ บ่แม่นเชือกไนลอนนะครับ เชือกหนังถักเนาะ ถ้าท่านที่ว่า เคยดักเคยหยังก็ เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ นะครับเป็นห่วง เลขแปดครับ ห่วงเบอร์สิบหกเนาะครับเนาะ เป็นห่วงเบอร์สิบหกครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโทน ออกน้ำตาลเนาะครับเนาะ สีน้ำตาล หลักยาวยี่สิบเซนนะครับหลัก หลักไกลเนาะครับเนาะ อ่าต่อใส่หนาด้วยพี่ ถักแปดตีเกี่ยวสองเซนครับ นะครับ ผมว่า ของผมนี่มันจะเป็นเชือกแบบว่า มันจะรัด บ่ได้รัดฮอดฮอดนี่เลยครับรัด เชือกต่อใส่หน้านี่ก็คือยาวเติบครับคือ รัดบ่ต้องเฮ็ดระบบล็อกหรอกครับ อยู่แน่นอนครับ ถ้าบ่ขาด ทางเก็บสวยๆครับ นะครับ ถ้ามักแบบใดชอบแบบใดก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดสาม เก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดเจ็ดสองนะครับ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับเนาะ ครับผม ก็นี่เป็น คลื่นผีเสื้อครับยี่สิบหลัก ยี่สิบหลักเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นยี่สิบหลัก ก็คือเอาสามชุดนี้ ก็คือพันห้าร้อยบาทเนาะครับเนาะ รวมส่งครับ ก็คืออันนี้ก็เป็นงานที่ว่าสั่งทำเนาะ ก็คือสามสิบหลักสองชุดเนาะครับเนาะแล้วก็ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงครับ ก็เป็นคือหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับรวมส่งครับ นะครับเก็บเงินปลายทางเนาะครับเนาะ แต่ว่าส่วนมากผมจะขอเป็นโอนดีกว่าเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันจะสะดวกทาง ทางผมเนาะครับ เพราะว่าผมต้อง <coughs> หมุนมาเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ถ้าเป็น นี่ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ก็โทรมาสอบถามราคาช่างบอลได้ครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ เดือนสี่ ปีหกสามครับ ส่งงานอีกครับ นะครับ รายละเอียดงานครับ ส่งออกไปเรื่อยๆครับ ในลังเก็บทุกอันนะครับ ในลังเก็บทุกอัน ในลังเก็บทุกอันครับ งานจะสั่งงานช่างบอลก็ล่าช้าจักหน่อยนะครับ ก็ช่างบอลก็ทำงาน ขับรถไปนำเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดแต่ยามมื้อแลงก็ก็สิพยายามเร่งให้อยู่ครับ รอรับโทรศัพท์ช่างบอลเนาะครับ ช่างบอลก็ติดต่อกลับคืนไปเนาะครับเนาะ ว่าส่งให้ไผแหน่เนาะครับเนาะ อดใจรอจักหน่อยเด้อครับเด้อ ขอขอบคุณทุกท่านที่โทรมาสั่งจองคืน คืนดักไก่ช่างบอลเนาะครับเนาะ ลองโทรเข้ามาสอบถามราคากันได้เนาะครับเนาะ ครับผม ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ ก็ขอให้มันมานทุกท่านก็อยู่ดีมีแรงเด้อครับเด้อ ระวังโรคภัยไข้เจ็บแหน่เด้อครับเด้อ ช่วงนี้ก็พากันนี่ครับ ไปต่อไก่ดีกว่าเนาะครับเนาะ ดีกว่าเข้าในวงในเมืองครับ ก็บ่มีคืนดักก็มาสั่งช่างบอลได้เด้อครับเด้อ โทรมาเนาะครับที่ ศูนย์แปดสามเก้าหนึ่งเจ็ดสองแปดเจ็ดสองเนาะครับเนาะ นี่ครับ โรคโควิดเนาะครับเนาะ โทรมาสั่งนี่เนาะครับ ช่วงนี้เป็นโรคไข้หวัดไข้หยังเนาะครับเนาะ เราก็ไปหาอยู่หากินในพงในป่าก็นี่ครับ ต้องการคืนดักไก่ป่าเนี่ยเนาะครับเนาะ ราคากันเองช่างบอลเนาะครับเนาะ ครับผม ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ